กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel MIB Man in Bike ฮะ วันนี้อยู่ที่เดิมนะฮะ อยู่ที่เขื่อน กระเสียวนะฮะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ บรรยากาศ ยามเย็นค่อนข้างสวยเลยทีเดียวฮะ นู้นตรงนู้นนะฮะเป็นทางเป็นแบบสันเขื่อนนะ สวยมากเลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้ผมได้มาเจอกับเจ้า Suzuki V-Strom นะฮะ เดี๋ยวก็จะได้ กิ๊กมารีวิว มาขอเจ้าของเขาว่าเขาทำอะไรไปบ้างซื้อมาเท่าไหร่ยังไงไง แล้วก็มีแรงบันดาลใจยังไงนะฮะเดี๋ยว ขอเชิญเจ้าของมาพูดคุยสักเล็กน้อยดีกว่าเนาะเชิญเลยครับพี่ครับสวัสดีครับ นะครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อฟอนต์ครับ
อะไรนะฮะ
ฟอนต์ครับ
ฟอนต์หมายว่าตัวอักษรใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเค Suzuki V-Strom ตัวนี้คือรุ่นไหนฮะ
ตัวนี้เป็นตัว650 XT ครับ
650 XE นะฮะ
XT ครับ
XT นะฮะ ออกมานานหรือยังครับ
ออกมาได้2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว ราคาเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นออกมา ของผมมันราคามันจะไม่ถ้ามันเป็นราคาตัวเปิดตัวมันอยู่379,000ครับ
379,000
379,000แต่ของผมมันจะแพงกว่าเพราะว่าผมสั่งประกอบญี่ปุ่น
สั่งประกอบญี่ปุ่นเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยตัวเดิมๆมาถ้าออกจากศูนย์นะครับมันจะเป็นล้อทอง
อ๋อ
มันจะเป็นล้อทองมันจะไม่มีพวกฟังก์ชันพวกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะมีพวกแฮนด์อุ่น
อ๋อมีแฮนด์อุ่นมือ
มีแฮนด์ มีแฮนด์อุ่นแล้วก็มีล้อดำ
ล้อนี่เป็น tubeless ไหมฮะ
tubeless ครับ
tubeless เนาะเออว่ะ ไม่แล้วตัวธรรมดาที่อยู่ของเมืองไทยนี่เป็น tubeless ไหม
Okay. เป็นก็เป็น tubeless มาแล้วนะครับ มันเป็นกึ่งเกือบเกือบเลสอะครับ
เป็น tubeless มาแล้ว
แต่สนิมมันไม่ขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ตัวที่เมืองไทยมันก็เป็นตัว คล้ายๆกันนี่แหละครับ มันประกอบญี่ปุ่นหมด Suzuki V-Strom จะไม่มีประกอบไทยครับ
อ๋อจะไม่มีประกอบไทยเลย
ไม่มีประกอบไทยมีประกอบญี่ปุ่นนี่ครับ มันจะเป็น Make in Japan เลย
อืม
รถมามันจะเปิดตู้ใส่ตู้มาเลยครับ
โอเค ออกมา2 ปีแล้วทำอะไรไปบ้างครับ
ทำไปมันก็มีแฟลชกล่องครับ มีแฟลชกล่อง มี crash bar มีสปอตไลท์
Crash bar crash bar นี้ก็คือเป็นของตรงรุ่น
ใช่ครับ เป็นตรงรุ่นครับ งานคิวเทค
คิวแพงไหมครับ
14,000ครับ
14,000นะฮะแล้วก็สปอร์ตไลท์ติดมาติดต่างหาก
สปอตไลท์ที่ต่างหาก
สปอตไลท์นี่เท่าไหร่ฮะ
สปอตไลท์9,900ครับ
9,900 <laughs> โคตรแพง9,900 สุดยอดเลย
ถ้าตัวล่าง4,000กว่าบาทครับ
นี่เป็นคู่
เป็นคู่ครับ
อ๋อ
คู่ละ
คู่ละ 4,000
อันนี้คู่ละ4,000 กว่าบาท อันนี้คู่9,900
4,000 9,900 10,000พอดีนิดนึงนะฮะแล้วตะแกรงตัวนี้คือแถมมาหรือใส่เองฮะ
ครับ อันนี้ก็สั่งทำมาครับ อันนี้เป็นงานห้อง NRC
สั่งทำเลย
ใช่ครับ มันก็มีตรงมันมีขายอะครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จำราคาไม่ได้พี่อยู่ประมาณ2,000หรือ1,000หรือ1,200นี่แหละ
1,200หรือ2,000 ไม่แน่ใจนะฮะ
นี่แหละจำไม่ได้ ประมาณนี้ครับ
ตัวนี้ก็คือเดิมๆ
ชิวเดิมครับ อันนี้ชิวเดิม
ชิวเดิม ชิวเดิมนะ ฮะก็มี crash bar มีไฟเนาะแล้วก็ทีนี้ปิ๊บนะฮะปิ๊บนี้คือให้มาด้วยไหมกับรถ
ปี๊บ ซื้อต่างหากครับ อันนี้เป็นงานห้องพวกกัน
ซื้อต่างหาก
งานไทยครับ อันนี้
อ๋อ
คนไทยใช้ของไทยครับ งาน TKK ห้องตาเด่นนครปฐม
อ๋อ
แข็งแรงนี่เปรียบเทียบกับพวก EV พวกอะไรได้เลย
เหมือนกับกีวีเลย
อารมณ์คาร์ดดีกว่าเบากว่า
อ๋อเบากว่าเยอะเบากว่า
แข็งแรงปลดล็อกไวครับ เวลาอันเนี้ยมันจะมี ความปลอดภัยคือเวลาเราคว่ำอ่ะปี๊บมันจะถีบตัวเองมันจะไม่คารถ
อ๋อ
มันจะถีบตัวเองกระเด็นออก มันจะคลายล็อกของมันเองเวลาเราคว่ำมันจะดันออกมา
มันจะดันออกมาเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะกันเวลาโครงปี๊บโครงปี๊บอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วแพงไหมอย่างเงี้ย
20,000กว่าบาท24,000
24,000สองอันใช่ไหมฮะแล้วไม่ได้มีตัวหลัง
ครับ แล้วมันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มีตัวล่างแต่ผมถอดออก
อ๋อคือ24,000เลยสามตัวสามตัว
ครับ
ได้สามตัวแล้ว เดี๋ยวไม่จะถามว่าอะไรปกติเนี่ย มันถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นนี่คือมันไม่หลุดใช่ไหม
มันไม่หลุดครับยี่ห้ออื่นพวกกีวีครับ มันจะเป็นน็อตยึดใน
มันจะน็อตยืดเลย
ใช่ แต่พวกเนี้ยมันจะเวลาเข้าถอดอะครับ พวกกีวีเวลาถอดอะมันจะใช้น็อตยึดข้างในพวกนี้
ครับ
เป็นตัวมันตัวเป็นกิฟก็มีแต่พวกเนี้ยเวลาถอดเราแค่ไขกุญแจ แล้วเราก็ดึงออกได้เลย
โอ้
เวลาเราใส่เราก็ แค่เสียบ กดง่ายเข้าง่ายครับ ก็ล็อกกุญแจเสร็จแล้วก็ไม่หลุดนะครับ
งานเป็นงานไทยใช่ไหม
งานไทยครับ Make in Thailand เลย
แล้วมีของรุ่นอื่นไหมแบบของยี่ห้อนี้
มีทุกรุ่นครับ เข้ามีทุกรุ่น ปี๊บอะมันมีเหมือนกันครับ มันเป็นหนึ่งเดียวปี๊บอะมันจะเป็นตัวเดียวกันสไตล์เดียวกันหมดแต่มันจะเปลี่ยนแค่
อ๋อเปลี่ยนแค่
rack
rack แค่ที่มันจะต่างกันแค่นั้นอ๋อ
ใช่แค่ rack จับ มันจะต่างกันแค่ rack ครับ
24,000ใช่ไหม
ใช่
ก็ไม่ถือว่าแพงขอดูข้างในได้ไหมครับ
ได้ครับ นี่จะเป็น40 ลิตร
อ๋อไม่แล้วปกติของโดยมันจะมี
มันจะยึดอยู่ตรงนี้ครับ
ไอเนี่ยเขาเรียกว่าที่ซับเสียงด้วยใช่ไหมถ้าเกิดไปของพวกนี้
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นยางซับเสียง
นี่ก็เป็นยางซับเสียงเหมือนกัน
ครับ
เวลาหินกระเด็นต้อง24,000 24,000นะฮะ
อันละ
ชุดละมี3ตัวนะ แล้วทีนี้
อ๋อมันจะมีตรงกลางนี่
ใช่มันจะมีข้างหลังด้วยใช่แล้วทีนี้ก็มาดูที่ท่อไอเสียบ้างดีกว่าท่อไอเสียนี้
ราคาบวิกครับ
อาคาโควิดตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เพื่อนให้มาครับจำไม่ราคา
อ๋อให้เฉยๆ
เพราะว่าผมมีรถอีกคันหนึ่งจะสลับกันใส่
โอ้ อ๋อ
ผมจะมี 500X อีกคันหนึ่ง
โอ้เป็นทัวริงเหมือนกันอีก
ใช่ครับ
ชอบทัวริง
<laughs>
แต่ว่าอารมณ์ต่างกันไหม 500X
อารมณ์ต่างกันไหมก็ต่างกันอยู่นะครับ
แต่เขาบอกว่า V-Strom นี่ขี่ดีมากเลยนะ
วีตอมันขี่ดีมันเป็นสูบวีครับ
สูบบีเลย เขาว่าแรงพวกเขาเรียกว่าอะไรแรง torque มันดี
แรง torque มันดีกว่า
แรง torque มันดีกว่า
ครับเวลาแซงไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์
ต่างเสียงต่างไหมไม่รู้กันเนี่ยก็จะมาฟังเสียงงั้นอย่ากันนั้นเลยเรามาฟังเสียงกันดูดีกว่า
ได้
นะ
อืมมันต้องดังปุ๊บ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 
เสียงห้องด้วย เราปิด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับข้อมูลดีๆสำหรับ Suzuki V-Strom
ครับ
650 G
XT ครับ
AXT
XT
โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศเขื่อนกระสวยนะฮะก็ สวยยามเย็นนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ